สวัสดีทุกท่านนะคะวันนี้มาพบกันกับ ช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะเนาะ วันนี้เราอยู่ที่สูตรฮานอยนะคะเนาะ ขออภัยนะคะเนาะหายกันไปนะคะ แล้วเรามาดูสูตรฮานอยกันนิดนึงนะคะเนาะ เด่นรองนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ วันนี้เราจะมาดูชุดแรกกันก่อนนะคะเนาะ ฮานอยนะคะในวันที่5ออกผลเนาะ ที่208นะคะข้างล่าง39นะคะเนาะอันนี้จะเป็นฮานอยพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณ ในชุดฮานอยพิเศษกันก่อนในชุดแรกนะคะเนาะ เริ่มกันเลยนะคะ07นะคะ08 09นะคะ03และ02นะคะเนาะ นะคะนี้จะเป็นในสูตรนะคะเนาะ มาดูชุดต่อมานะคะ37นะคะ32นะคะ33นะคะ และ31นะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ81นะคะ38นะคะ92นะคะ94นะคะ72นะคะ อันนี้จะเป็นในโซนของฮานอยนะคะพิเศษนะคะเนาะ เด่นๆวันนี้นะคะเนาะ เด่น0นะคะ จะลองกันอยู่ที่7นะคะเนาะ เด่น0ลอง7ชุดแรกนะคะ0แรกนะคะ07นะคะ09นะคะ 38นะคะ37นะคะและ81นะคะเนาะ วันนี้แอดเลือกในโซนนี้นะคะและ92นะคะเนาะ อ่ะวันนี้เราจะคัดกันนะคะอยู่ที่92นะคะ81นะคะ09นะคะ อ่ะ ทั้งหมดจะมีทั้งหมด3ตัวเนาะที่แอดเลือกนะคะก็คือ09 81และ92นะคะเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะเนาะอ่ะ มาดูชุดต่อมานะคะ ฮานอยปกติมั่งนะคะเนาะ ฮานอยปกตินะคะ ออกผลเนาะ152นะคะข้างล่าง66นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเจอชุดแรกกันเนาะ อ่ะมาดูโซน5กันก่อนนะคะ50นะคะ51นะคะ52และ53นะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ56 57 58นะคะเนาะ อ่ะโซนต่อมานะคะ65นะคะ67นะคะ68นะคะ และ61นะคะ โซนต่อมานะคะ05นะคะ08นะคะ06นะคะ07นะคะ อ่ะ นี่จะเป็นในโซนของ ชุดนี้นะคะเนาะ โซนต่อมานะคะ อ่ะ แอดเขียนผิดนะคะเดี๋ยว มันต้องเป็น87นะคะเนาะ71นะคะ อ่ะ ครบถ้วนนะคะเนาะวันนี้ เด่นๆนะคะ กับฮานอยเนาะ เด่นแรกนะคะวันนี้ จะมาในโซน อ่ะลอง0นะคะ ส่วนเด่นนะคะ น่าจะเป็น6นะคะเนาะ เด่น0ลอง6นะคะเนาะ ศูนย์แรกนะคะ07 06นะคะ67 56นะคะและ51นะคะ อ่ะมันจะเป็นในโซน1 2 3 4และ5นะคะเนาะ กับฮานอยปกตินะคะ มาดู ฮานอย VIP กันต่อนะคะเนาะ ไม่แน่นะคะว่านี้อาจจะติดเบิ้ลไหมเนาะเพราะว่า ในสูตรมันมีเบิ้ล66เนาะ แต่แอดคิดว่าไม่น่าจะมานะคะเบิ้ลเนาะ ขอฝากเพิ่มที่ฮานอยพิเศษนิดนึงนะคะเนาะ เบิ้ล77ไปนะคะ เนาะเพราะว่าเหมือนจะมานะคะเนาะ ในชุดนี้นะคะเบิ้ล77ไปนะคะติดไป ชุดนี้ ในสูตร ไม่มี77นะคะเนาะของกับฮานอยปกติไม่ติดเบิ้ลนะคะเนาะ นะคะไม่มีเบิ้ล อ่ะมาดูฮานอย VIP นะคะ ฮานอย VIP ชุดแรกนะคะ65นะคะ66 67 68นะคะ ส่วนต่อมานะคะ70 71 72นะคะ73 74 75นะคะส่วนต่อมา53นะคะ54 50นะคะ และ51นะคะ44นะคะ77นะคะ อ่ะ มันจะได้ในโซนนี้นะคะเนาะ30นะคะและ34นะคะเนาะ เด่นๆนะคะวันนี้ จะเด่นกันอยู่ที่5นะคะ ลองนะคะ ลอง7กันเนาะ อ่ะเด่น5ลอง7นะคะวันนี้เนาะ5แรกนะคะ56นะคะ56 65นะคะ และ67นะคะ72นะคะ70นะคะ อีกหนึ่งชุดก็คือ53นะคะ อ่ะ นี่จะเป็นในชุด VIP นะคะเนาะ5ชุดเหมือนเคยนะคะ อ่ะลืมเขียนไปนะผลออกกันที่466นะคะข้างล่าง17นะคะเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปพบกับหวยลาวนะคะสูตร1สูตร2และสูตร3นะคะเนาะในช่วงหน้าวันนี้แอดลาคลิปนี้ไปนะคะเพื่อนจะได้รับชมเนาะมันสายแล้วเนาะ อ่ะมาดูกันนะคะ3หน่อยนะคะในคลิปเดียวเนาะ ในชุดเดียวนะคะกับ5หน่อยพิเศษปกติและ VIP นะคะในวันที่6พฤศจิกายนแอดลาคลิปนี้ไปสวัสดีค่ะ